สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการ test และรีวิวเลนส์นะฮะTokina นะครับ 100-300มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ชิ้นเลนส์ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมฮะ แต่ว่าที่ขายถูกมันจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ เหมือนว่าตัวอะไหล่ชิ้นที่อยู่ตรงนี้มันหายไปนะครับ แต่ผม test เลนส์แล้วนะครับผมฮะสามารถโฟกัสได้ ธรรมดาจน infinity ทุกอย่างไม่มีปัญหานะครับผม F ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ นะฮะ ไม่มีปัญหานะครับผม ก็ตัวนี้เป็นเมาส์ native เป็นเมาส์ Pentax นะครับผมฮะทางร้านก็มีอะแดปเตอร์แปลงไปกับเลนส์รุ่นกล้องที่รุ่นลูกค้ามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวก DSLR นะครับ Canon อะไรพวกนี้นะฮะหรือว่า Mirrorless นะครับผม Mirrorless ก็มีกับทุกค่ายนะครับ Sony Fuji Olympus นะครับผมฮะสวยเลยนะครับตัวนี้สำหรับใครที่หาเลนส์ระยะประมาณ 300 นะครับ เพื่อเอาไปถ่ายอะไรไกลๆนะ อย่างเช่นพวก Micro Four Thirds พวก Olympus อะไรพวกนี้ผมว่า แจ่มเลยก็คือ งบประมาณตัวเนี้ยบวกอะแดปเตอร์อีกหน่อยประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ จบเลยครับผมถ่ายนกถ่ายอะไร พกตัวนี้ครับ น้ำหนักไม่เยอะเลยนะครับผมสบายๆนะฮะ ก็ยังรอลูกค้าอยู่นะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับที่ไลน์ของผม โอเคครับ